อ่ะผ่าน
ความรู้สึกตัวเอง
ผ่าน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 
ผ่านไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรละ
อยากฟังความรู้สึกของตัวเอง
หนูเปลี่ยนกันทันหันเลยแหละ
เออ
เพราะว่า
ตอนไหนเปลี่ยนตอนไหน
เปลี่ยนตอนได้ชุด เปลี่ยนตอนเขาดึงคอเซ็ตหนู
เออ
หนูรู้สึกว่า
แล้วมันเกิดอะไรแวบเข้ามา
เฮ้ย มันดุนี่หว่า
เออ
คือด้วยชุดอ่ะมัน
อ่าฮะ
มันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูมีพลังอ่ะ
อืม
คราวนี้พอที่หนูเคยบอกครูว่าหนูจะคิดว่าหนูเศร้ามากในข้าง
อืม
อืม
ในอ่ะมันกลับเป็นความรู้สึกว่า หนูจะต้องประชดผู้ชายคนนี้
อือฮึ
อืม
เพื่อที่ต้องการจะฟังว่าให้เขาบอกรักหนูอีกทีหนึ่งจากที่เขา
เออ
ห่างหายมันไปนานมาก
อืม
อืม
เหมือนแบบ เอ้ยไปเถอะน่าคิดว่าเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่จริงแล้วคือเหมือนแบบว่า
อืม
บอกหน่อยดีว่ารักอ่ะคือตั้งแต่แกกับฉันแต่งงานกันมาเนี่ย หนูคิดถึงขั้นนั้นเลยนะตั้งแต่แกกับฉันแต่งงานกันมาเนี่ย
โอ้ เออเออ
ตั้งแต่วันนั้นอ่ะวันนี้แกยังไม่เรียกฉันว่าที่รักเลยนะฉันเลยไม่รู้ว่าฉันอ่ะ
อืม
อ่า
ดีพอสำหรับแกหรือเปล่า
แล้วยิ่ง เออ
อ่า
ฉันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนว่าคิดว่าอ๋อฉันนี่แหละไม่รักดีเพราะฉะนั้นแกไปหาคนอื่นเถอะฉันมันไม่ดีเออลูกกับแกเลี้ยงเองแล้ว
ประชด
อ่า
กัน
คือไม่ได้แค่แต่งงานนะมีลูกด้วย
โยนขี้เลย มัน
มีลูกด้วยนะ
มีเออหนูหนูคิดไปถึงขั้นนั้นเลยมันก็เลยทำให้ตอนแรกอะที่หนูไปยืนแล้วหนูก็ก้มหน้าลงอะเพราะว่าหนูนึกเรื่องใหม่ขึ้นมาหมดเลย
ไม่ใช่แค่แต่งงานนะ อือหืออือหือ
แล้วก็มานั่งคิดว่า อ๋อถ้าเกิดหนูทับถ้าเกิดว่าหนูคิดเรื่องเนี้ยหนูจะสามารถยิ้มให้กับคนดูแบบที่เออหนูไม่ได้ยิ้มแบบเล่นอะแต่หนูยิ้มเหมือนแบบ
อืม อยู่ใน character
อือหือ
อ่า
ตัวนั้น
เนี้ยแบบจิกอะแบบยิ้มจิกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือตอนท้ายๆแล้วที่
แล้ว
ใช่ค่ะ
เราเล่นกับ
เสียดายฉันไหม
ที่ที่
คนดู
ที่ฉัน
ช่วงมี ad-lib ที่ครูเฟี
เป็นอย่างนี้
ใช่ใช่
ยสบอกว่าถ้า ad-lib มันจะช่วยได้หนูพอหนูใส่เข้ามาหนูเออหนูรู้สึกว่าเอ้ยไล่มันเลยอะไรอย่างเงี้ยไล่
อืม อืมอืม
อืม
คนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมแต่ว่า
อืม
พอหนูไล่แล้วคนดูยิ้มหนูก็เลย
อืม ใช่
เอ้ยมันไล่แล้วมันไม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไล่แล้วเขาบอกรักอ่ะมันหนูก็เลยเอองั้นก็เข้าเข้ากับ
เออ
feel หนูพอดี
เข้าเข้า ซึ่งอันนี้คือตัวอย่างที่บอกอะจนวินาทีสุดท้ายเลยนะ
อืม
คือก็เปลี่ยนได้ไม่มีใครบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ไม่มีอะไร ครูเก๋ไม่เชื่อเรื่องสูตรสำเร็จนะ แล้วมนุษย์ทุกคนไม่จำเป็นต้องมีสูตรเดียวกันถึงจะสำเร็จ เพียงแต่ว่าที่เขามีทฤษฎีก็เพราะว่าอาจจะทำให้เป็นทางลัดให้เราไม่ต้องไปนั่งพูดเรื่องซ้ำๆแล้วแต่
ค้นหา
แต่แต่นี่คือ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 แสดงให้เห็นว่า เฮ้ยวิธีใดก็ได้แต่ขอให้ไปให้ถึงเหมือนกัน ซึ่ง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 ดี
ชอบวิธีคิดอะครับเวลาแบบได้เพลงช้าอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบคิดเยอะๆอย่างเงี้ยพอเราคิดเรื่องราวเราเห็นภาพยิ่งชัดเท่าไหร่อะมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ
คิด
รายละเอียดอะเราจะเก็บได้มากขึ้นเท่านั้นเราจะรู้อะไรว่าแบบ
อ่า ใช่
แต่อือฮึ
คนคนนี้เป็นยังไง
แล้ว แล้วที่ครูรู้สึกคือ เพลงช้าส่วนใหญ่คนจะตีความไปในแง่ลบตีความทำให้ตัวเองด้อยค่าให้ตัวเองรู้สึกแย่แต่พอเราตีความให้ตัวเองมีค่า พลังมันถึงออกมา
แล้วครูเกตเคยบอกอันหนึ่งจำได้ไหมว่ามนุษย์ทุกคนเห็นแก่ตัว
อืม
อืมใช่
คือเราพูดอะไรออกมาเราร้องอะไรออกมาเนี่ยครูครูครูไม่ได้คือคือการที่เราพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องการอะ
อืม
ต้องการอะไร
มนุษย์ต้องการอะไรบางอย่างทั้งนั้นน่ะเพียงแต่จะมีวิธีอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปทำในห้องเลย
อืม
อืม
นะคะคือคือนั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่ที่ที่อยากให้ออกมาเพียงแต่เรื่องราวจะเป็นเรื่องอะไรก็แต่งไปเถอะ แต่ต้องได้สิ่งที่ที่เรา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 ต้องทำมันให้ได้อะ โอ้ my god
ครูก็เลยเห็น
แล้วสุดท้าย
แล้วครูก็จะ
เลย
สุดท้ายก็แบบชอบ
บิน
ใช่
ตรง part สุดท้ายที่มีการ entertain คนดูแล้วมันดูเป็นแบบเนี่ยแหละมันคือภาพคอนเสิร์ตอะมันคือเรารู้ว่าแบบเรากำลังโชว์อยู่บนเวทีที่เป็นคอนเสิร์ตแล้วมีคนดูแล้วมันแบบ ทุกคนแบบ ทั้งฮอลล์อะ รู้สึกปะ อืมนั่นแหละมันทำให้แบบ
รับเขาได้เนาะ
ก็เหมือนเหมือนว่าพอบอกเขาว่าเออไปหาคนใหม่เหอะอะไรเงี้ย
อืม
อือฮึ
แล้วก็ถ้าจะเปรียบคนดูเป็นเหมือนแฟนเราอะแล้วเขา
อ่า
อ่า
ก็ตอบกลับมาว่าเขาไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเออมันใช้ได้นี่หว่าอะไร
ใช่
อืม
อืม
มันก็เลยรู้สึก
ใช่
หน้าพลังเลยแบบ
ดี
แล้วอันนี้คือตัวเอง
ท่วมท้นอิ่มเอิบ
นี่คือเขาคิดว่าคนดูเป็นนักเป็นเป็นนักแสดง
<laughs> เป็นนักแสดงอีกคน
ช่วยเขาเป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งเออ
ต้องชม
ก็นี่แหละเอาคนดูนี่แหละมาเป็นนักเป็นเพื่อนนักแสดงด้วย
อืม
โอเค
จ้ะ
ต่อ
ต่อไป
ใครอีก
เขียนดี
ไม่อยากให้มีใครออกเลย ดีใจสุดๆที่ได้มาเป็นหนึ่งใน เอ เอฟ ขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกัน
ทำหน้าปาก
อ๋อเขามีไอ้แบบร้องไห้
ไหนไหนไหน
มี
แบบ
ม
ก็มียิ้
ี
อ๋อมีหน้านี้
ม
มีหน้านี้จริงๆมีหน้านี้
อ่า